เฮ้ย อันนี้นะของดี โอ้โห
ทุกครั้งที่นึกถึง
ปุยสกุยสกุงกรึงก็มากระรังสเปงกระรังไก่ เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเฮียกาบ้าสารัตอีกเช่นเคยวันนี้พามาเล่นเกม Fortune OX บัวแห่งโชคลาภนะมาวันนี้มากับ ดวงล้วนๆนะ บอกเลยเกมนี้ฮะเฮ้ย ไปล้างไก่เรือรอเลยนะจ๊ะ ทุน999นะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องได้ด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ต้องได้ด้วยคาถานะตอนนี้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปที่เรียบร้อยนะ นี่ไงวัวเป็นของพระศิวะนะ แล้วก็ต้องเราต้องเป็นสายมูเตรูหน่อยมาจัดไปที่9999นะแล้วก็เล่นเบ็ด9นะบอกเลยว่า ก้าวหน้าก้าวหลังนะเฮ้ย <coughs> มา สิบหมุน auto turbo ตาม step bet 9ก้าวหน้าก้าวหลังฝากมา999วัด ตา เฮ้ เฮ้ย นี่ผมมูเตรูมาเต็มกำลังเลยนะเพื่อนเพื่อน30หมุน auto turbo
钻，
เดี๋ยวช่วยมาแล้ว
牛财旺盛，
ว่าช่วย ชี้เช้าชี้เช้า โอ้โห ไอ้เพื่อนกูบอกแล้วไอ้ชาชี้เช้าชี้เช้าฝีเช้า
牛进百倍，
เพื่อนเพื่อนผมบอกกันนะเพื่อนเพื่อนเกมนี้มันเกลือ
666，
จัดๆนะบอกเลย
牛财旺盛，
โอ้ชี้เช้ามาอีก ชี้นรกแตกบอกเลยจังหวะนี้
太秀了。
Holy shit holy shit holy shit โอ้โห30หมุน bet 9ทุน999นี่นะสูตร step การเล่นกองของวัวโดนะสิบหมุน auto turbo ไม่ได้ผลนะต้องไปจี้กดแบบนี้แล้วก็ไปนี่ก็เข้า เฮ้
钻，
สโมสเมนะเฮนะฮา
牛进百倍，
เกียงกิเซนะโมกะเซขโนนะไม่เซนะกะโซนะกะซา อย่า อย่า
666，
เร็วเร็วเร็วไม่เงยเพื่อน โอ้ผมบอกแล้วเกมนี้นะ
牛财旺盛，
ทำไมล่ะคูณ10อ่ะ บอกนะเพื่อนๆเกมนี้นะโห
牛进百倍。
เตรียมตายเตรียมยาล้างไตมาเลยนะเพื่อนๆเค็มปีนะ กูไม่อยากเล่นก็ขอให้กูเล่นนะ โอ้โห
太秀了！
โอ้โหเพื่อนๆไม่เอาให้ผมเลยเพื่อนๆ
钻，
เหลือจะเชื่อ โอ้โห เฮ้ย เกินไปปุ้ยคนนี้จากพี่โอ้ย ไอ้เหี้ย มาแบบทีเผลอนะเพื่อนๆ999 bet 9เอาเรื่อง โอ้โหเป็นไงจัดไปที่ 7,500 7,650 bet เท่าไหร่อะ bet 9เฮ้ยเฮ้ย อี มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนพระศิวะเห็นใจเลยเพื่อนอี ลุ้นซ้ายขวากันโอ้ไม่เอาส้ม ส้มไม่เอา ส้มไม่เอา โอเคไม่เป็นไรเพื่อนโอ้โห450ก็เอาก็เอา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 อยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เพื่อนโอ้ bet 9ดิ bet 9ดิ
牛气冲天！
เยี่ย ส้มอีกแล้วเพี้ยน เพี้ยนส้มอีกแล้วเพี้ยน คูณ10ได้ส้ม เฮ้อ ขอโทษครับเพื่อนๆ เป็นสันดานเอ้ยมันอาจจะไม่จะชี้ดู สามตาติดมึงจะได้ส้มส้มส้มสามตาติด เฮ้ยนางกูมาแล้ว ส้ม เอานี่ bet 9เลยเพื่อน เป็นสูตรของทางร้านนะผมบอกเลยเกมนี้ สูตรของทางร้าน bet 9นะ
666，太秀了！
bet 9 auto turbo 1,000หมุนนี่เปลี่ยนไปทั่ว จะบอกเลยว่าเกมนี้ สุดตีนสุดติ่งกระดิ่งแมวนะ เป็นเกมลูกรักของผมอีกหนึ่งเกมเลยเชียวนะเกมวัวโดด bet น้อยดิขยับดิขยับดิ bet มาขนาดนี้แล้วมีทุนเหนือทุนเหลือขนาดนี้ ตอนนี้มีทุน 9,000 เนี่ย กำไรมา 8,000 กว่า ผมจะเล่น bet 100นะ10 30หมุนนะ เทอร์โบมาผมบอกสูตรเลยนะก่อนกดให้ท่องคาถานี้ไว้ ให้พี่ได้เกิดได้เฉิดได้ฉาย
太秀了！
โอ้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  ให้พี่ได้เกิด step ไหนมึงเนี่ยเอามา รอก่อนรอกลับมาเป็น bet 9นะ 10หมุนกัน เราไป9กัน
666
น่าโอเคขยับไปเลยขยับไปเลยเบ็ดนี้เบ็ดนี้เฮ้ย เบ็ดพันนี่สัตว์เกือบไปเกือบโดนลุส เบ็ดร้อย ให้พี่ได้เกิดได้เฉยได้ใช่ อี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  อี อี
牛财旺盛，
ขออีกทีขออีกทีขอที ให้พี่ได้เกิดได้เฉยได้ใช่ อี
牛进百倍，
โดดหน่อยเพื่อน
牛财旺盛，
โดดหน่อยเพื่อน โดดหน่อยเพื่อนอี
太秀了。
ดี ดี
牛气冲天。
มา อะไรก็ได้เบ็ดร้อยสุดท้ายขอสุดท้ายไม่เอาส้ม อีอี โอ้ยนี่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ อี ให้พี่ได้เกิดได้เฉยได้ฉายเอาละทีนี้เราบอกเลยว่าคูณ10บางไม่มา กูว่าเอ้ย อ่างฟ้าก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ เฮ้ยอันนี้นะของดี โอ้โห โอ้ โอ้ ไอ้จี โอ้ เป็น100เป็นไงน้องให้พี่ได้เกิดได้เฉยได้ฉายเป็นไงน้อง ของเต็มหน้า อารามเหลืองเป็นขี้ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะมาคลิปหน้าเจอทุนเยอะทุนหนาทุนหนักไปเลย กำไรเหลือๆกำไรบานแบบนี้ ปั๊บ รี